สวัสดีครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมด้วยครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูรถแทรกเตอร์นะครับ ที่ยังขายได้ที่หน้าร้านพิมพ์สายแทรกเตอร์ ประจำอังคารที่ 15 เดือนสิงหานะครับ 2565 ครับผมครับ ก็ เดี๋ยวจะพามาดูอัปเดตนะครับ สินค้าหน้าร้านที่ยังขายได้นะครับ ช่วงนี้นะครับรถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ เงื่อนไขร้านเรานะครับ ขายเฉพาะเงินสดแล้วก็ออกผ่านธกสเท่านั้นนะครับผมครับ เดี๋ยวเราลองไปชมนะครับสินค้าที่ร้านได้เลยครับ รถแทรกเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะนะครับผมครับ ก็อาจจะมีเก็บงานอยู่ร้านข้างในนะครับ ที่อำเภอดอนจานก็ กำลังเก็บงานอยู่ประมาณ 3-4 คันนะครับ ที่จอดอยู่หน้าร้านก็จะมีประมาณ 5-6 คันนะครับ สำหรับ รุ่นยันมา39เลยนะเพนทำเยอะนะครับ รุ่นนี้ครับก็ รุ่นฮิตติดตลาดนะครับถามกันมาเยอะก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ เช็คพร้อมใช้งานพร้อมเล่มโอนครับ รุ่นนี้นะครับที่ร้านจะมีด้วยกัน 3 คันนะครับ แต่ว่าอีก 2 คันกำลังเก็บสภาพนะครับผมครับกำลัง เช็คให้นะครับกำลังเก็บสภาพคร่าวๆครับ ก็มีคันนี้ที่ยังขายได้นะครับ ก็ ราคาคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 275,000 บาทนะครับเอ้ย280,000 บาทถ้วนนะครับ จะได้ดันดินใหม่ของนาซานะครับ เดี๋ยวกระจังหน้านะครับ ตัวครอบ ตรงนี้นะครับ เหมือนของ 30 แรงคันนะครับผมครับ เดี๋ยวจะใส่ให้นะครับสำหรับตัวกระจังหน้าครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ครับผมครับ แต่ว่าจะเป็นชุดดันดินใหม่ครับ จะมีเก็บสีตรง กระทะล้อนะครับผมครับ มีเก็บสีตรงกระทะล้อครับแค่นี้สีท้ายยังเดิมครับผมครับคันนี้ รถก็จอดตาก ฝนตากฝุ่นนะครับ ก็อาจจะมีเขอะบ้างครับรถ คันนี้ก็เหลือเก็บสภาพอีกนิดหน่อยนะถ้าลูกค้าสนใจนะครับ อาจจะมีเบาะแล้วก็เฟรมคอนโซลอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ไล่ระบบไฟใหม่ครับ สำหรับจุดรั่วซึมก็เดี๋ยวเอาไปเช็คให้ใหม่นะครับ แล้วก็ชุดแขนลากแขนอะไรแขนปรับตั้งด้านหลังนะครับ เก็บให้ใหม่ครับ ด้านท้าย จะใส่สปอตไลท์ให้นะครับวันนี้ก็มาเดิมๆก็ยังรกๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้เก็บสภาพครับ รถก็ถือว่าเดิมสวยนะครับ เครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะครับคันนี้ราคา 280,000 บาทครับ มีเล่มครับผมครับ รถมีเล่ม เครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะรับประกันเครื่องเกียร์นาน 3 เดือนอุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ครับผมคันต่อมาก็ จะเป็นคูโบต้า 30 แรงนะครับคันนี้คูโบต้า 30 แรงราคาอยู่ที่ 245,000 บาทนะครับ ได้ชุดดันดินใหม่ครับผมครับชุดดันดินใหม่ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังครับด้านหน้าผ่านพวนครับผม ชุดดันดินใหม่สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เช็คพร้อมใช้งานครับ ยางหน้าจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นยางใหม่มือหนึ่งครับยางคู่หน้า ยางคู่หลังก็สภาพ 40% นะครับ ยังถือว่าใช้งานได้อีก สักระยะหนึ่งนะครับผ่านคู่ตัวก็จะสวยๆครับ ไม่มีเชื่อมไม่มีดามนะครับ ตัวนี้จะเป็นผ่าน5นะครับผ่านคู่ตัวมากับรถนะครับ เดี๋ยวชุดแขนปรับตั้งด้านท้ายนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมครับโซ่ข้างอะไรเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ครับตัวนี้ ไม่ต้องห่วงครับรถเช็คพร้อมใช้งานทุกจุดครับผม รถเนื้อตัวเดิมเครื่องเกียร์ไม่เคยแกะครับสีเดิมทุกจุดสำหรับคันนี้นะครับก็จะมีแค่ เปลี่ยนเป็นชุดดันดิน เป็นของใหม่เป็นคานล่างครับ แล้วก็จะมีคันนี้นะครับเป็นคูโบต้า28แรงนะครับคันนี้ก็ เล่มพร้อมโอนเหมือนกันนะครับสำหรับ30แรงก็เล่มพร้อมโอนคันนี้ก็เล่มพร้อมโอนครับ28แรง จะเป็นชุดดันดินคานบนนะครับตัวนี้ ยางสวยหน้าหลังครับเล่มพร้อมโอนคันนี้ราคาอยู่ที่ 128,000 บาทนะครับอุปกรณ์หน้าหลังเหมือนกันครับเป็นตัวนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 wheel นะครับ ก็เช็คความใช้งานเหมือนกันครับคันนี้ รถก็ยังไม่ได้เก็บสภาพนะครับลูกค้าก็ มาดูรถเดิมๆก่อนที่จะให้เก็บงานนะครับไฟท้ายไฟเลี้ยวอะไรต่างๆเดี๋ยวเก็บให้ใหม่นะครับยางหลังก็ 90% นะครับยางหน้าก็ 40% เลยคันนี้ ยังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เครื่องเกียร์เดิมไม่เคยแกะ ขับเคลื่อน 4 wheel 4ล้อราคา 125,000 บาทอุปกรณ์2ชิ้นครับผมเช็คพร้อมใช้งาน ครับต่อมาก็จะเป็น ยันมา คันนี้ครับยันมา คันนี้ยันมา49เลยครับเล่มพร้อมโอนคันนี้รถสวยๆเดิมๆคันนี้รถสวยมากนะครับคันนี้เป็นรถปี60รถสวยเดิมทุกจุดครับผม จะมีเก็บสีแค่ตรงกระทะล้อแล้วก็ชุดดันดินนะครับ คันนี้ของแถมบอกเลยคุ้มๆนะครับคันนี้ของแถมคุ้มๆใบมีดก็ยังเหลือเยอะนะครับ ติดเพิ่มมานะครับ เป็นชุดประคองคานหน้าครับตัวนี้ ชุดประคองคานหน้าลูกเจ้าของเก่าติดมานะครับ ถ้าซื้อแยกชุดนี้ก็ประมาณ 7,000 นะครับสำหรับตัวประคองคานหน้าแล้วก็ จะมีแต่งตรงนี้นะครับผมครับแต่งเป็น เพลากลางนะครับจะเป็นเพลากลางกระบาดนะครับผมครับ สำหรับยันมานะครับ ตรงนี้นะครับใช้อึดใช้ทนใช้ยาวๆนะครับถ้าได้แปลงกากบาทมาแล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นปัญหาหลักของยันมานะครับ ของเดิม ตัวนี้จะเป็นปลอกลูกปืนนะครับผมครับ มันจะชอบรูดชอบแตกแล้วก็ลูกปืนชอบหายบ่อยนะครับผมครับ นะครับ แล้วก็จะมีท่อซิ่งนะครับท่อสแตนเลส แล้วก็ขัดสีอะไรให้เรียบร้อยครับเช็คความใช้งานยางหน้า เหมือนใหม่นะครับยางหน้าสภาพ 95% นะครับสำหรับยางหน้าก็ เอาไปลุยนามายังไม่ล้างครับสภาพก็จะเคอะๆหน่อยครับผมครับ ยางหลังสภาพ 85% นะครับ 80% นะครับคันนี้ 80-90% นะครับคันนี้สำหรับยางหลัง ยางหน้าก็ 90-95% ครับชุดท้ายอะไรเดี๋ยวเก็บไล่ระบบไฟให้ใหม่นะครับสำหรับสุดท้าย สีเดิมทุกจุดคันนี้เครื่องเกียร์ดีปี 60 นะครับ ชั่วโมงแท้ 2,962 ชั่วโมงนะครับ 2,962 ชั่วโมง รถก็ยังไม่ได้เก็บงานเก็บสภาพนะครับ เดี๋ยวเก็บให้ใหม่นะครับ คันนี้ก็ราคา 355,000 บาทนะครับ 355,000 บาท ยันมา 49 แรงปี 60 ครับ เล่มพร้อมโอน พร้อมอุปกรณ์แต่งราคาหมื่นกว่าบาทนะครับ ยางหน้าเหมือนใหม่ ครับ มาต่อมาก็คันนี้นะครับ คันนี้ก็ จะเป็นยันมา51 แรงครับ คันนี้ก็เป็นรถปี 60 นะครับ 51 แรงพรีเมียมครับ คันนี้ก็ ติดตั้งชุดดันดินใหม่นะครับ สำหรับใบเกรดหน้านะครับ แล้วเราก็เอาไปทดลอง เกรดปรับที่ตัวเองดูนะครับเนี่ยที่ตรงนี้นะครับก็อาจจะมีรอยถลอกบ้าง แต่ว่าเป็นของใหม่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเดี๋ยวเก็บสีให้ใหม่นะครับยางคันนี้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ราคา เอาไปราคาพิเศษนะคันนี้ก็เอาไปราคาพิเศษเลยอยู่ที่ 398,000 บาทนะครับ 398,000 บาทครับ ปกติขายที่ 421,000 บาทนะครับ ราคานี้ก็ขอไม่ลดนะครับ แต่ว่าจะเป็นเก็บพร้อมใช้งานแล้วก็ส่งฟรีให้ไม่เกิน 300 กิโลนะครับ เพราะว่า ไม่ได้อะไรจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ครับ คันนี้ก็จัดโปรนะ เพราะว่าคันนี้ก็รถมันมาก็ เกือบจะ2 เดือนแล้วครับ ยังไม่ได้ขายออกเลยสำหรับคันนี้เนาะครับ คันนี้รถเครื่องเกียร์ดีนะครับ ลูกค้าก็มาทดลองได้ครับผมครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ทุกคันนะครับ คันนี้ก็รับประกันให้ได้6 เดือนเลยนะครับคันนี้รับประกันว่าเครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางใหม่สี่เส้นครับ จะมีเก็บสีแค่กระทะล้อสีทองครับ ดูนะรถเอาไปใช้งานมานะครับดูนะครับ <laughs> รถเอาไปใช้งานมาไม่ล้างนะครับ อาจจะมีเก็บสีกระทะล้อแล้วก็สีชุดท้ายสวยๆนะครับ สำหรับชุดแขนปรับตั้งอะไรก็จัดให้ใหม่เรียบร้อย ผานพลก็เก็บสีมาแล้วครับ แถมท่อซิ่งสแตนเลสให้1ใบครับ รถสวยรถเดิมครับผม คันนี้ก็ชั่วโมง 3,191 ชั่วโมงนะครับ เป็นชั่วโมงแท้ ระบบชุดไฟอะไรต่างๆเดี๋ยวเก็บให้ใหม่นะครับ คันนี้ก็รถมาเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้เก็บสภาพนะครับผมครับ ถ้าลูกค้าจองหรือสนใจแล้วก็จะเอาไปเก็บสภาพให้นะครับ สำหรับรีวิวการเก็บงานก็มีในช่องให้ดูนะเป็นตัวอย่างสำหรับลูกค้าที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ มีรีวิวเป็นตัวอย่างให้ดูในช่องนะครับผมครับก็ประมาณนี้ครับ ส่งท้ายครับคันนี้คูโบต้า KRT ครับคันนี้ราคา 97,000 บาทนะครับ 97,000 บาท อุปกรณ์หน้าหลังครับ เช็คความใช้งานครับผม คันนี้ก็จะมีเก็บสีมาทั้งคันนะครับ ยกเว้นตัวเครื่องเครื่องดีครับคูโบต้า KRT รับประกันให้3 เดือนครับ เอาไปใช้งานยาวๆ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงก็พอมีให้เลือก อุปกรณ์ต่อพ่วงพอมีให้เลือกนะครับ ช่วงนี้ก็ เหลือน้อยครับ อุปกรณ์ต่อพ่วง ผานพรวน ripper บวก ถังปุ๋ยนะครับ แล้วก็ผานชักล่อง มีของ DCK ของ PSC แล้วก็ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ของ NASA นะครับ ของมือสองก็เหลือน้อยครับ แล้วก็จะมีพานบุกใส่รุ่น M นะครับ M60 70 85 95 นะครับ ใส่ได้ตัวสีฟ้านะครับ แล้วก็จะมีผาน บุกเบิก รุ่นเล็กนะครับ ใส่ไม่เกิน 50 แรงตัวนี้ครับ ผานหัวหมู ราคาเดี๋ยวลูกค้าก็ค่อย โทรมาสอบถามหรือว่าทักมาคุยในไลน์ได้นะครับ เบอร์โทรกับไลน์ลิงก์กันนะครับผมครับ พิมพ์เบอร์โทรแล้วไลน์จะเด้งขึ้นมาเองนะครับผมครับ โรตารี่ตอนนี้ก็เหลือน้อยนะครับ เหลือแต่2 เมตรนะครับ แล้วก็จะมี ripper นะครับ ตัวนี้เป็น ripper แล้วก็จะมีเป็นถังปุ๋ยด้วยนะครับ ripper รุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ สอบถามได้ครับ ตัวนี้ก็จะมีโรตารี่2เมตร20 2 เมตรนะครับผมครับ ของนาซา ด้านในก็จะเป็นชุดดินนะครับครับ จะเป็นชุดดินของนาซาครับ มีทุกรุ่นนะครับ แล้วก็เรามีบริการติดตั้งนะครับ เรามีบริการติดตั้งหน้างานนะครับครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 2 เมตร โรตารี่ 2 เมตรของ ยี่ห้อไอ PPK นะครับตัวนี้ แล้วก็มี 2 เมตรของสยามสโตล่าครับ ตัวนี้จะเป็นงานเก่าเก็บนะครับครับ เป็นสินค้าค้างสต็อก เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมครับ รับประกันการใช้งานให้ 1 ปีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีชุดดันดินนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่น นะครับ จะมีของยันมาแล้วก็คูโบต้านะครับสำหรับชุดดันดินครับ ตัวนี้จะเป็นผานขุดมันของ PSC แล้วก็ DCK แล้วก็ NASA นะครับ ที่เราเอามาขายนะครับ จะเป็นแบรนด์แบบดัง ๆ นะครับผมครับนะครับโครงหนามาก ของ PSC ถือว่าเป็นของดีแบรนด์ แบบแบรนด์ดีๆนะครับ แบรนด์ติดตลาดนะครับ แล้วก็ DCK แล้วก็ NASA นะครับ ที่เราเอามาขายนะครับ จะเป็นแบรนด์แบบดัง ๆ นะครับผมครับ ตัวนี้จะเป็นผานขุดมันของ DCK นะครับ ตัวนี้จะเป็น นะครับ เคาะนะครับ เคาะไม่มีเสียงนะครับ ตัวนี้เหล็กหนาครับ ครับตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่15,000 บาทนะครับสำหรับผานขุดมัน DCK นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับ ที่กำลังมาแรงครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ ลองมา สอบถามได้นะครับ ลองโทรมาสอบถามหรือว่าทักไลน์ add ไลน์มาได้นะครับผมครับ สำหรับ สินค้าที่ร้านก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามชมตอนต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ